การเป็นหนี้เอกชนเป็นเรื่องที่แปลกที่สุดในสบปเราสสอยู่ระหว่างการประชุมแต่ก็ได้พูดเรื่องนี้ได้เปิดเผยให้ประชาชนได้รู้ครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยรัฐบาลนะครับเป็นหนี้เอกชนโอ้โหแบบนี้ก็มีโอเคครับทุกคนครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาฟังคลิปนี้กันนะครับสว,ส,สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมนรุงชาแนลนคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูซสท่านหนึ่งนะครับในการประชุมของสปปลาวอีกแล้วเหรอประชุมอีกแล้วเหรอไม่ใช่ประชุมอีกแล้วนะครับมันเป็นคลิปวิดีโอเก่านะครับ คลิปวิดีโอเก่าของปีที่แล้วนะครับพอดีผมไปเห็นนะผมก็เลยเออเอามาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับสสเขาได้คุยเรื่องปัญหาเงินเฟื้นะครับในลาวเงินกีบอ่อนค่าในลาวประมาณนี้นะครับแต่ก็สสท่านนี้ก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับที่รัฐบาลเนี่ยเป็นหนี้เอกชนนะครับ มีที่สปปเราที่เดียวโอ้โหโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวมาฟังพร้อ,รอมๆกันเลยนะครับว่าสะสอท่านเนี่ยเขาได้มาพูดยังไงบ้างนะครับไปไปฟังกันเลยอยู่ทั่วโลกนี่ถ้าเขาฟังแล้วว่าลัฐนี่เป็นหนีเอกชส่วนเป็นเรื่องที่แปลกที่สุดในบรรดาประเทศแต่เฮานี่ลาดเขาเป็นหนีเอกชส่วน ส่วนร้ายทั่วโลกนี่ีแต่เอกโวนเป็นหนีรัดอันนี้แม่นพวกเขาต้องทางสาธารณะทางสาธารณะแล้วในการประมูลทางหนึ่งกิโลนี่สองล้านก็เรียงสาละซึ่งจริงแล้วมูลค่าของทางนี่จะตีประเมินอยู่เจ็ดแสนถึงหนึ่งล้าเลนเรียงสาละก็น,นั้นแต่เนื่องจากว่าการที่รัด บมมีงบประมาณเลยห้เอกชนเห็ดกรันไหลยยกราคาสูงขึ้นมันจะเห็นห้ายราเทากับเป็นนี้เนาะในที่สุดตัวนี้ก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยกันสุดท้ายพวกเฮาพวกท่านก็เห็นกันว่าทางที่ยกขึ้นราคาสูงนั้นปัจจุบันมันกับเพไปมดัดตัวประเทศตั้งแต่เนื้อหอดตายอันนี้ก็ยอมหักความเป็นจริงว่าพวกเฮานี้ผิดพลาดในการเบี่ยงงานการตรวจสอบตรวจการและในเบียงงานการปฏิบัติตัวจริงแท้ เวียงงานตัวที่สามเนี่ยมันรับวิสาหกิจโดยเฉพาะรับวิสาหกิจเบียร์ลางมันเป็นรับวิสาหกิจแล้วสร้างรล่จ่ายนี่มหาศาลสร้างให้ชุมเจ้อหญาดตีพี่น้องเอาไปเอามาเวียบทุกเวียงนี่มเนคือ,ค,อคือเวียบของอนนครอบครัวหลายก่อย่างเซียนป้ายโฆษณานี่ก็เป็นค้องลูกเคยลูกไผ่ขี่เบียร์ซื้อๆนี่ <c oughs> ก็ยังหาาิกันสื่อไปเป็นขล้องลูกสาว เอาไปเอามานี่ปัญหาเรื่องนี้นี่นะมาแปลกลวที่แรงงานว่าโบได้กาไรหลายหรือว่า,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 าจึงใด่ะพวกเขาปวดได้เนอะบุ๊มเป็นปวดโดได้แต่ว่าปฏิบัติมันยากสำหใับนันเป็นอุาาปสรรคพวกเขาต้องสู่สนผ่านผ่านานั้นกันอยู่ทั่วโลกนี่ถ้าเขาฟังแล้วว่าลัทนี่เป็นหนีเอกชนเป็นเรื่องที่แปลกที่สุดในบรรดาประเทศ แต่เฮานี่แหละขาดเฮาเป็นหนีส่วนส่วนร้ายทั่วโลกนี่มีแต่เอกส่วนเป็นหนีรัดอันนี้แมนพวกเขาต้องหาวิธีแก้ด่วนนะเนาะบางอย่างเช่นโครงการที่ขับเจ้าเห็นทานนายกบปีการนี่เป็นรายงานว่าตัวเลขของน้ำมันราชการน้ำมันที่น้ำเขา่ามันโบดุลเดียงเสียหายไปมหาศาลปัจจุบันนี่ก็ยังพระทานมีรายงานขึ้นมา ให้สภาพเถืือว่าตัวเลขน,นั้นได้แก้ไขปัญหาแล้วบอเพราะว่าพระชาชนก็ทักถามมาว่าน้ำมันที่หายันหายไปไส <c oughs> จังไดเนาะยังบทาทันมาคืนเดื่อว่ารายงานว่าเกิดน้ำถืนและแก่และเห็นแล้วบอรหรือว่าจังใดเนาะตัวนี้ก็ตกล่องติดตามมองขึ้นนี้เนาะใช่ครับพระเจ้าอยากเรียนทานประธานคือจังสี่บรรดาวิทยกากน การสอลาบางหลวงนี่นะมันเกิดขึ้นทั่วโลกเป็นเรื่องปกติประเทศใดก็มีเรื่องเวียกตัวนี้แต่มันขึ้นกับว่าประเทศนั้นนั้นนั้นเขาจะแก้ไขปัญหาเวียกสอลาบังหลวงนี่ให้ได้ร้ายหรือหน่อยเท่านั้นเฮาเองกับมีประเทศออมคางกับมีคือบรรดาหลายบรรดาทานสอสอหลายทานนะว่าเวียกกวดสอบนี่แก้บทตกจะเถือแก้บทได้จะเถือ แกไม่ได้สักครั้งเขาคือบอริเวณคือประเทศออมขังเขาเจ้าป่าปามโรดที่คือบรรดาทานเราแหละระดับสูงสำนกักกายาตำแหน่งได้กายาสาเหตุพิษแล้วก็ตรงปากตรงเหตุเป็นแบบยางเนาะอันนี้พวกเขาบวกบวเคยเนาะฉะนั้นดีบอสที่พวกเขาหันเวียบกว่สอบบอมาณเบียบปกติขององค์อาณาขององค์การ แต่ว่าห้ยไม่เป็นว่าลายแห่งชาติคือทานประธานว่าวันข้าพเจ้าเห็นดีที่สุดสุขานี่ก็อยากฝากไว้ว่า,วานักการเมืองที่ปกครองประเทศหลสรสามความเจริญห้ประเทศใดหนึ่งอย่างเซนสิงคโปร์คือรีกวนหนัวยได้มีคำสรราบอว่าถ้าพวกเขาอยากเจริญกว่ออยากพวกเขาอยากปากบางขอละบันหลวงพวกเขาลองเอามูสนิดนั้นเขาคุกให้ได้ตอนนั้นพักเ่าจ่า จึงเฮ็ดเบียบตัวนี้ได้ขอขอบใจรำคัญนี่แหละครับทุกคนก็เป็นความในใจของสสท่านนี้นะครับเขาก็อยากจะปราบปรามนะครับปราบปรามนั่นก็คือปราบปรามเพื่อนไปก่อนนะครับปราบปรามคนสนิทนะครับที่ทําผิดกฎหมายนะครับแล้วก็เขาก็ได้ยังบอกนะครับว่ารัฐบาลลาวเนี่ยเป็นหนี้บริษัทเอกชนซึ่งมันก็เป็นปัญหาเงินเฟ้อในลาวด้วย นะครับส่วนเรื่องของน้ํามันเนี่ยที่น้ามันหายนะครับเขาก็อยากจะสื่อออกมาว่าน้ํามันที่หายเนี่ยก็เพราะเป็นบริษัทเครือญาตินะครับบริษัทเครือญาติของอ,อย่างนั้นแหละนะครับเป็นเครือญาติของสสของคนผู้มีอํานาจนะครับที่เขาประมูลได้นะครับเขาก็เลยอ,อยากจะกําจัดนะครับคนที่มีอํานาจ เหมือนประเทศรอบข้างก็คือประเทศไทยนะครับที่ทําให้เห็นอยู่นะครับว่าปราบปรามคนที่มีอํานาจนะครับถ้าอยากให้ประเทศเจริญก็ทําเหมือนอประเทศรอบข้างนี่แหละครับสิ่งที่เขาอยากจะพูดออกมานะครับแต่เขาก็พูดได้ถูกได้อโอเคเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่แบบอยากให้ผู้นำสปปเนี่ยได้กลับไปคิด นะแต่ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติในแนวทางไปในทางทิศไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็หลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับเห็นด้วยนะครับกับสสท่านนี้เนาะก็ออกมาเปิดโปงมาเลยนะครับว่ารัฐบาลลาวเป็นหนี้บริษัทเอกชนนะครับแถมด้วยน้ํามันที่นําเข้านะครับดันหายซะงั้น หายไปกับบริษัทคือญาตินะครับคือญาตินั่นเองนะครับที่ประมูลได้เนาะก็เรามาฟังความคิดเห็นนะของชาวโซเชียลดูนะครับว่าเขามีความคิดเห็ยนยังไงนะครับทุกคนความคิดเห็นแรกนะครับเขาบอกว่าสะสะคนนี้ยังอยู่และสบายดีใช่ไหมน่าจะโดนหักเงินเดือนหรือเปล่าความคิดเห็นต่อมาครับเขาบอกว่า เป็นคนลาวที่มีคุณภาพอีกคนก็มีคุณภาพนะที่กล้าพูดมาแบบนี้กล้าพูดความจริงนะครับกล้าพูดความจริงออกมาแบบนี้ก็ถือว่าขอชมเชยสสท่านนี้นะครับที่กล้าพูดความจริงออกมานะครับผมยินต่อมาเนยะเขาบอกว่าสสท่านนี้พูดได้ดีมากสุดยอดมากของแท้จริงๆผมยินต่อนะครับเขาบอกว่า นี่ที่เป็นแมนนี่แบบงูกินหางตัวเองควอเมีนตอมานะครับ,บอกว่าคอร์รัปชันโคตรโคตรระดับต้นต้นของโลกแก้ให้ได้ประเทศดีขึ้นแน่นอนถ้าจะแก้ให้ได้ก็ต้องแก้ที่ผู้นำแหละนะแก้ที่ผู้นำนะครับแก้ที่ผู้นำความเขียนตอมานะเขาบอกว่าท่านเหมาะที่จะเป็นนายกมากกว่าคนเดิมซะอีก มีหลายคนนะที่กล้าพูดความจริงนะครับในการประชุมนะมีลมีหลายคนมากนะมีสอสอหลายคนมากคบปชินตานะครับบอกว่ามักแหงสสคนนี้เป็นกแ,แรงใจให้ท่านสู้ต่อไปเพื่อประชาชนประชาชนก็ต้องสู้เพื่อประชาชนด้วยนะนะครับสู้เพื่อประเทศของตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่เราจะให้สสอที่เขามีอุดมคติที่ดี นะครับต้องออกมาซื้อด้วยตัวเองนะครับผมคินต่อนะครับว่านี่สินมีทุกประเทศและบอหลายบอเป็นสิ่งที่เห็นมีแต่ขายนอกนั่นแหละบอมียังผมคินต่อนะครับเขาบอกว่าปัญหาของรัฐบาลลราคือจักเอีย <c> ง <oughs> <c oughs> เขาบอผบอกว่าสารพัดเรื่องนะครับสารพัดเรื่องปัญหาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เหมือนพูดไปอย่างนั้นแหละนะครับเหมือนพูดไปอย่างั้นแหละมาฟังคนเลาานะครับท่านนี้บอกว่า,านายโคศกพูดความจริงทั้งหมดถ้าประเทศของเขาสามารถแก้ไขได้มันจัดดีกว่านี้แน่นอนเห็นไหมครับโคศกท่านนี้นะครับก็เขาบอกว่าพูดความจริงทั้งหมดนะครับพูดความจริงทั้งหมด ผู้คมจริงแล้วก็ถ้าพูดแล้วก็ไม่ปฏิบัติก็ทําอะไรไม่ได้นะครับทําอะไรไม่ได้คนเราท่านนี้นะครับเขาบอกว่ามักใจเจ้าดิอยากให้ประเทศมีคนแบบนี้หลายๆที่แท้ความจริงกับปากฏแห่นประชาชนเด้หู้ว่ารัฐบาลแลาเป็นหนีบริษัทเอก,กชนทุกคน สุดยอดแบบ่ดีครับแบบ่ดีแน่สุดยอดมากเลยสส,สท่านนี้อ้อมยนต่อมานะครับบอกว่าเปิดประเทศเป็นหนทางเดียวที่จะแก้หนี้ได้เพียงแต่ผู้นําทําใจไม่ได้แค่นั้นเองสาเหตุที่ทําใจไม่ได้นี่เพราะอะไรครับอ,อย่าว่าไทยนะเย่าว่าเลยไทยก็เป็นหนี้กับชนเด้ลหละนะครับแต่เป็นไม่เยอะนะครับนิดเดียวเนาะ ผมเชียนต่อมานะครับคนลาวท่านนี้นะครับเขาบอกว่าเอาง่ายๆผู้นำของประเทศลาวเอาจริงๆมีคนดีๆตั้งเยอะนะครับพูดง่ายก็คือผู้นำไม่แข็งแรงพอที่จะพูดกลัวหลานชายที่มืดมนมากขึ้นกลัวความตายมากขึ้น เหมือนเขาจะยิงประเด็นก็คือผู้นําไม่แข็งแรงนะครับที่จะกล้าพูดก็คือลูกหลานหรือเปล่านะครับกว่าลูกหลานไม่มีอันจะกินหรือเปล่านะครับเพราะว่าบริษัทที่ลูกลูกหลานนั่นแหละคือบริษัทของลูกของหลานของผู้นําน่าจะประมาณนั้นนะครับคุบตินตัวมานะครับเขาบอกว่ารักท่านสสท่านนี้ ผู้ดได้ถึกใจคักข้อมอลมาของคนดาวท่านนี้เขาบอกว่าดินแดนลาวต่อไปไม่ได้ถูกจีนยึดครองเนื่องจากรัฐบาลจีนข้อมิดต่อมานะครับความิดต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลลาวไม่ได้เป็นหนี่บริษัทเอกชนแค่นิดเดียวเป็นเกือบทั้งประเทศ ทั้งเราเลยเนี่ยนะเป็นนี่นะครับตัวขูอายนะครับออายชาวโลกชาวอะไรนะอายคนทั่วโลกอายชาวโลกสสท่านนี้ก็บอกแล้วอายเพิ่นอายเพิ่นคักรัฐบาลล้วเป็นนี่บริษัทเอกชนมีอ่าทั่วโลกเขามีแต่บริษัทเป็นนี่รัฐบาลอันนี้บริษัท อันนี้รัฐบาลลรวเป็นนี่เอกชนเงินคักเงินแทงทุกคนเป็นไงบ้างหลังจากที่ได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับยังไงก็ถ้ารัฐบาลเราเนี่ยถ้าผู้นําเป็นแบบนี้นะมีความคิดแบบนี้นะประเทศชาติเจริญแน่นอนครับนะครับต้องอยู่ที่ผู้นําแล้วแหละเนาะต้องอยู่ที่ผู้นําแล้วแหละ จะได้ไม่เป็นหนี้บริษัทเอกชนในประเทศจะได้รวยสักทีนะครับจะได้พัฒนาสักทีนะประชาชนจะได้อยู่ดีกินดีนะครับเอาตัวอย่างเหมือนที่จะสอนานิบดีพูดนะครับเอาตัวอย่างาประเทศรอบข้างนะครับของเราเอาเป็นตัวอย่างซะโอเคครับทุกคนครับยังไงก็ให้ประชาชนของเราเนี่ยสู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปสักวัน อีกไม่กี่ปีก็คงจะได้ผู้นำดีๆนะครับ <c oughs> ก็จะได้ผู้นำดีๆนะครับขอให้ประชาชนสู้ๆเนาะโอเคครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผมจะลงชาแนลด้วยนะครับทุกคนวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าโรงชาแนลสวัสดีครับชมเซยสมเซยสุดยอด